แสงแห่งพระวจนะ Light of the World Bible Reading ฉบับภาษาไทย โดยช่องแสงแห่งพระวจนะ Light of the World Edition
ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ การหาคู่ครองให้แก่อิสอัค สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงการสิ้นชีวิตของซาร่าภรรยาของอับราฮัม และการที่อับราฮัมได้ซื้อที่ดินไว้เป็นกรรมสิทธิ์ในดินแดนแห่งพันธสัญญา แต่ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ นี้ อับราฮัมจะทำภารกิจที่สำคัญที่สุดอีกครั้ง นั่นคือการหาภรรยาที่เหมาะสมให้กับบุตรชายผู้เป็นที่รักของเขา คำสาบานของคนรับใช้ อับราฮัมซึ่งในเวลานั้นแก่ชรามากแล้ว ได้เรียกคนรับใช้ที่อาวุโสที่สุดในบ้านของเขา และสั่งให้เขาทำคำสาบานที่จริงจังอย่างยิ่ง โดยให้วางมือไว้ใต้ต้นขาของอับราฮัม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการให้คำมั่นสัญญา อับราฮัมสั่งให้คนรับใช้สาบานว่า เจ้าจะไม่รับบุตรสาวของชาวคานาอันมาเป็นภรรยาให้บุตรชายของเรา แต่ให้เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดของเขา และหาคู่ครองจากครอบครัวของอับราฮัมเอง การกระทำนี้แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาของอับราฮัม ที่จะให้เชื้อสายของเขายังคงบริสุทธิ์และรักษาพันธสัญญาของพระเจ้าไว้ การเดินทางของคนรับใช้ คนรับใช้ได้เตรียมตัวออกเดินทางพร้อมอูฐสิบตัว และของกำนัลมากมายเพื่อทำตามคำสั่งของนาย เมื่อเขามาถึงเมืองของนาโฮ น้องชายของอับราฮัม เขาได้อธิษฐานต่อพระเจ้าที่บ่อน้ำในตอนเย็น เขาขอให้พระเจ้าทรงนำทาง โดยให้หญิงสาวคนแรกที่มาตักน้ำและให้น้ำแก่เขาดื่ม รวมถึงให้น้ำแก่อูฐของเขาด้วย เป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ และในขณะที่เขากำลังอธิษฐานอยู่นั้น Rebekah หลานสาวของนาโฮร์ ก็มาถึงที่บ่อน้ำ เธองดงามและบริสุทธิ์มาก และเธอก็ทำตามที่คนรับใช้ได้ขอไว้ทุกอย่าง เธอยังเชื้อเชิญให้เข้าไปพักที่บ้านของเธอด้วย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า นี่คือคำตอบจากการอธิษฐานของเขา การยืนยันถึงการนำทางของพระเจ้า เมื่อคนรับใช้ไปถึงบ้านของ Rebekah เขายังไม่ได้กินข้าวเลย จนกว่าจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ลาบัน ผู้เป็นพี่ชายของ Rebekah และบิดาของเธอฟัง และบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อขอให้ Rebekah ไปเป็นภรรยาของอิสอัค ครอบครัวของ Rebekah ตอบว่า เรื่องนี้มาจากพระยาเวห์ เราไม่มีสิทธิ์จะพูดว่า ดีหรือร้าย และยอมให้อับราฮัมพานางกลับไปได้ ในตอนเช้า Rebekah ก็ตอบอย่างชัดเจนด้วยตัวเองว่า ข้าพเจ้าจะไป ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อฟัง และการยอมรับในแผนการของพระเจ้า อิสอัคและ Rebekah เมื่อคนรับใช้เดินทางกลับมาถึงคานาอัน อิสอัคกำลังเดินอยู่ในทุ่งนาเพื่อใคร่ครวญ และเขาก็ได้พบกับคาราวานที่นำ Rebekah มา เมื่อ Rebekah เห็นอิสอัค เธอก็ลงจากอูฐและคลุมฝาหน้าด้วยผ้าคลุม เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ จากนั้นคนรับใช้ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่อิสอัคฟัง บทนี้จบลงด้วยประโยคที่งดงามว่า อิสอัคนำนางเข้าไปในเต็นท์ของซาร่ามารดาของท่าน และรับนางเป็นภรรยา และท่านก็รักนาง ดังนั้น อิสอัคจึงได้รับการปลอบใจจากการตายของมารดา สรุป บทเรียนที่สำคัญ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ เป็นเรื่องราวที่สอนให้เราเห็นถึง ความสำคัญของความเชื่อฟัง อับราฮัมวางใจในพระเจ้าที่จะจัดเตรียมคู่ครองที่ดีที่สุดให้กับบุตรชายของเขา และคนรับใช้ก็เชื่อฟังคำสั่งของนาย และอธิษฐานขอการนำทางจากพระเจ้า การนำทางของพระเจ้า พระเจ้าทรงนำทางคนรับใช้ของอับราฮัมในทุกขั้นตอน และทรงนำทาง Rebekah มาตามที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ ความรักที่มาจากพระเจ้า ความรักระหว่างอิสอัคและ Rebekah ไม่ใช่เพียงแค่ความบังเอิญ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ ในตอนต่อไป เราจะมาติดตามการสิ้นชีวิตของอับราฮัม และเรื่องราวชีวิตของอิสอัคและยาโคบ ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า ขอพระเจ้าอวยพร